อีกหนึ่งทีแล้วก็พักนะ โอเคไหม อีกหนึ่งทีแล้วพักนะคะ โอเคไหมคะ โอเคนะคะ ตูนตามมะลิบางแก้ว พักก่อนไหม เดี๋ยวค่อยเล่น เอาจริงอะ ดูหนูลิ้นห้อยละอ่ะนะ
เอ๊ะอย่างนี้พวกแบบ password ดูอะไรก็เดี๋ยวต้องตั้งใหม่ใช่ไหม
ยังไงนะ
ไอ้ตัวนี้ ต้องดูเพราะว่าจำได้ว่า
ไม่ลงอีกแล้วอะเอามา
มัน warranty 2 ปีหรือ 3 ปีไม่รู้อะ
พักก่อน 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 พักก่อนไหม ไม่อ่ะ <laughs> อันนั้นกิ้ว กิ้วก่อน ขอบคุณก่อน อ่ะ กิ้ว กิ้ว โอเค โอเค เอาไปแล้วนะ <laughs> พอก่อน พักก่อน พักก่อน เหนื่อยแล้ว พักก่อน อ่ะ กิ้วก่อน ถ้าเหนื่อยหนูต้องพักก็ลูก เอาจริงอ่ะ จริงอ่ะ จริง อ่ะ อีกทีนึงนะ อันนี้ไม่ได้อีกทีนึง อีกหลายที ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ น่าจังเลยคนสวย เอาอีกเหรอ อีกหนึ่งทีแล้วก็พักนะ โอเคไหม อีกหนึ่งทีแล้วพักนะคะ โอเคไหมคะ โอเคนะคะ